สวัสดีครับผมวิถีบ้านบ้าน Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมการผสมปูนนะครับ ปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับกระเบื้อง60นะครับ ก็ผสมแบบขี้เป็ดนะครับ ทราย8บุงกี่นะครับ ปูนลูกหนึ่งนะครับ ปูนก็ใช้ปูนเสือนะครับ40กิโลนะครับ นะฮะ ต้องผสมให้มันยุ่ยอย่างเงี้ยครับเป็นปูนขี้เป็ดนะครับ ไม่ผสมเปียก ฮะ เนี่ยคนผสม นะครับ ถ้าเราผสมเปียก เวลาปูไปมันก็จะยุบลงนะครับ เพื่อนๆ ต้องผสมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการปูด้วยใช้ปูนกาวด้วยนะครับ เห็นนะครับ นี่นะครับ เวลาผสมปูน แบบขี้เป็ดกระเบื้องมันก็จะไม่ยุบลงนะครับเพื่อนๆนะฮะ แนวก็จะเสมอกันเลยนะครับ จะไม่ยุบลง นี่ฮะเพื่อน นะฮะ ก็งานกระเบื้องก็คืบหน้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีความรู้เล็กๆน้อยๆบอกเพื่อนๆนะครับ ในการปูกระเบื้องนะครับ การผสมปูน จะมีการทากาวนะครับเพื่อนๆนี่คือกาวนะครับ ทาก่อนแล้วค่อยใส่ นี่นะครับทากาวเรียบร้อย วิธีปูก็ง่ายๆนะครับ วางปูนที่ผสมไปแล้วนะครับ วางเรียบไปแล้ว กระเบื้องใส่ ขอบด้วยกระเบื้องยา ง่ายๆครับ ปูนต้องปูนขี้เป็ดนะครับ สม เป็นขี้เป็ดนะครับ ไม่เร็วเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะยุบลงนะครับร่องก็จะไม่เสมอกัน นะฮะ นะฮะ มันก็จะเสมอกันเลยนะครับถ้าเราผสมเปียกมันก็จะยุบลงหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีผสมปูนนะครับ เนี่ย มันจะยุ่ยอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เนี่ยผสมปูกระเบื้องนะครับ แกรนิโต้นะครับกระเบื้อง60ต้องผสมแบบนี้นะครับ ครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ